นี้เดี๋ยวพาไปดูการผสมดินในการปลูกกุหลาบนะคะ แล้วก็มีวิธี ที่ทำให้กระถางมีความโปร่งระบายน้ำได้ดี เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือการใส่หินเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นหินเบอร์3หินน้ำตกนะคะ ไว้ที่ใต้ก้นเขา เนี่ยค่ะหินแบบนี้เป็นหินเบอร์3นะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวแช่น้ำ พอหินวางแล้วก็เอากาบมะพร้าวลงเลยนะคะ ถ้าดินลงก่อนเนี่ย เวลารดน้ำแล้วดินก็จะไหลหมดนะ อันนี้จะเป็นการซับดินด้วย นี่เป็นดินถุงที่ตากฝนนะคะ ปั้นมามีแต่น้ำค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดินนี้ซื้อมาหลายเดือนแล้วนะคะ เราใช้วิธีคือใช้ ปูนขาวโรยแล้วก็คลุกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวนะคะ ที่เหลือที่แช่น้ำไว้ เสร็จแล้วก็เอาดินถุงที่เป็นดินแห้งนะคะคลุกอีกทีหนึ่ง แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราได้กุหลาบถุงขาวมานะคะ เป็นพันธุ์ทอฟฟี่ค่ะ เดี๋ยวเราตัดถุงขาวออกนะคะ แล้วเราก็เอาถุงเนี่ยไปแช่ในน้ำในกระมัง แล้วก็เขี่ยแกบที่ไม่จำเป็นหรือแกบที่ประคองถุงออกนะคะ แล้วเราก็จะเหลือแกบแล้วก็ดินที่มีรากเกาะยึดเกาะนะคะ ก็จะมีไม่เยอะค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นแกบประคองกระถางประคองถุงของเขาที่เขาทางร้านเขามีให้นะคะ ขยับเบาๆให้ออก เดี๋ยวรากเขาจะกระเทือนมากไปนะคะ ถ้าใครมี B1 นะคะ แช่ B1 หรือราด B1 ได้ก็ได้ 1 ฝาต่อน้ำครึ่งลิตรก็ได้นะคะ ลดไปค่ะ ก็จะทำให้กระตุ้นทำให้รากออกได้ไวนะคะ เสร็จแล้วเราตั้งไว้ตรงศูนย์กลาง โรยด้วย ปุ๋ยกระดูกป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบแค่เสมอกับโคนต้นพอนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหินสวยงามมาโรยเพื่อให้เกิดความสวยงามและรดน้ำและไม่กระเด็นค่ะ เมื่อนำต้นลงกระถางเรียบร้อยแล้ว ใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่หินเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเล็มใบกิ่งดอกที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ เพื่อให้ต้นโปร่งและแสงส่องถึงโคนต้นไม่ให้เกิดโรคได้ง่าย ๆนะคะ และนี่ค่ะเราก็จะได้ต้นแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อโรยหินลงแบบนี้แล้วก็ทำให้ต้นสวยงามดีนะคะ ตั้งตรงไหนก็ดูสวย เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ไผ่2อันนะคะ มาค้ำต้นเพื่อไม่ให้ล้มให้เอ็นตามลมพัดและผูกเชือกฟางนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกแบบนี้เลยค่ะ และเวลาตั้งอย่าตั้งกับพื้นนะคะ ให้มีอะไรรองให้เหนือพื้นขึ้นมา เพราะจะได้ระบายน้ำ น้ำเวลารดจะได้ไหลลงได้ และพื้นมันร้อนจะทำให้ ต้นตายได้นะคะ